หากทุกคนกำลังมองหาร้านเติมเกมที่มีคุณภาพถูกปลอดภัย 100% วันนี้ผมขอแนะนำเพจพ่อมด Clever Pay การันตีจากผู้ใช้งานจริงมากกว่า 200,000 คน เตรียมพบกับโปรโมชั่น 11 11 นะครับ Clever Coin คูณ 2 add Line Clever Pay รับโค้ดส่วนลดอีก 100 บาทแบบจำนวนจำกัด และ flash sale หลายเกมดังลดสูงสุดถึง 30% และอย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix เพื่อรับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ แล้วอย่าลืมใส่โค้ด Kha'Zix นะ เขาจะได้จ้างผมต่อนะทุกคน โอเคครับผมกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับแล้วตอนนี้อยู่ในเกม Legend WildRift กันอีกเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวของเคทลินเนี่ยให้เพื่อนได้รับชมกันเนาะก็ช่วงนี้กระแสของ Arcane กำลังมานะก็เลยมาเล่นตัวของเคทลินให้เพื่อนได้รับชมกันเนาะก็เป็นการวอร์มมือนะก่อนที่ทำการซื้อ skin นะ Arcane เคทลินแล้วมาเล่นให้เพื่อนดูนะวันนี้ก็ดูปูปาร์ตี้เคทลินไปก่อนนะครับผมก็ตอนนี้เจอเป็นตัวของไคซากับลักซ์นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่าตัวของเคทลินมันเล่นประมาณไหนนะครับผมก็ช่วงแรกๆไม่มีอะไรมากครับฟาร์ม creep ไปก่อนนะโอ้โหพลาดไปหนึ่งครับนี่ครับต่อยไปหนึ่งทีครับแต่ว่าลักซ์เขาก็ปาเช็คมาเหมือนกันนะโอเคก็ตอนนี้มาคู่กับ Milio นะครับผม meta เนี้ยเคทลินกับ Milio เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้าง OP นะครับผมเพราะว่าเพิ่มระยะโจมตีให้ตัวของเคทลินนะและตัวของเคทลินเนี่ยมันตีไกลอยู่แล้วเนี่ยพอมา combo ควบคู่กันเนี่ยตัวของเคทลินก็โคตรจะโคตรตีไกลเลยนะโอเคครับแล้ว airdrop ใกล้เกิดแล้วเดี๋ยวจะไปแย่งนะเพราะตัวของลักนี่ใกล้ตายครับผมโอเคน่าจะได้ครับโอ้เราได้เป็นปืนเลเซอร์มานะปืนเลเซอร์ก็ดีครับยิง slow ไปหนึ่งทีครับผมตัวของลักโดนเราตอดเจ็บมากๆนะ ก็ข้อควรระวังตานี้คือต้องระวังล็อกของลักให้ดีๆนะถ้าเกิดโดนล็อกไปทีนึงเนี่ย combo อื่นๆมันก็จะตามมาเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดล็อกไม่โดนแล้วก็เล่นใครได้เรื่อยนะระยะเราไกลกว่าตัวของไคสารในช่วงต้นนะครับผมสามารถกดดันเลนเขาได้แบบทีๆเลยนะพอมี Milio มา buff ระยะให้อีกก็ยิ่งกดหนักเข้าไปอีกนะครับผมเห็นว่าตัวของไซไคสารนี่พยายามจะเข้ามาฟาร์ม creep ลำบากมากนะโอเคครับตอนนี้เราก็กดหนักมากนะแล้วเหมือนเคนจะติ๊กบอกว่ากำลังมานะเหมือนจะได้ป้อมหรือเปล่าก็ต้องรอเคลียร์ creep ก่อนนะโอ้โหแต่เหมือนเคนเข้าไปแล้วได้ไหมตัวของไคซ่าโอเคได้มา1 kill ครับผมแล้วตัวของ Milio นะรับป้อมไปเต็มๆครับตัวแตกไปเลยครับผมเดินเข้าไปไม่ได้นะจะไปรับตัวของเคนเนี่ยเคนจะตายจะโดนลักตีตายหรือเปล่า โอเคครับเรามีเอ็กซอร์ครับช่วยก่อนนะตีครับผมตีรักไม่มี mana แบบนี้น่าจะได้ครับโอเคครับสวยงามครับเดี๋ยวรับตัวเคนก่อนเดี๋ยวโดน minion ตีตายนะโอเคครับผมความเป็นทีมครับ teamwork OP ครับป่าเราเดือดมากนะโอ้โหไม่คิดว่าจะเข้าขนาดนั้นนะนึกว่าจะรอแบบว่าให้เราเคลียร์ก่อนอะไรอย่างงี้นะอุ้ยแล้วตัวของเอ็กโคมาครับผมแต่เรามี trap อยู่นะเราน่าจะกันเอ็กโคได้อยู่ครับต้องพยายาม warp กลับบ้านดีๆนะเพราะว่าเคนนี่ไม่มีอะไรเล่นแล้วครับผมแต่เหมือนเอ็กโคเขาแค่จะปา skill 2มาขู่เฉยๆเนาะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับกดตันเลนไปก่อนนะไม่ให้ตัวใครสักเกิดแต่เหมือนเพื่อนเราจะไปบวกกันตรงบับบูอีกแล้วนะโอ้โหแมตช์นี้นี่ป่าเราเดือดมากครับเวทเขายับยับเลยครับผมเราต้องช่วยให้ทันนะและตัวของเคนนะ combo ไว้หมดแล้วแต่ว่าเอาไม่ได้ครับตัวของเอ็กโคโดน trap เราครับโอเคแล้วตัวของไคซามาเก็บตัวของเคนไปได้ครับผมโอเคน่าจะได้ครับน่าจะได้อย่าให้เขาเก็บฮันนี่ฟูดได้ก็พอครับผมโอเคโดนนัด headshot ไปพอดีนะโอเคจังหวะนี้ยังไงตัวของเอโคโอ้โหแล้วตัวของซิกมาจังหวะนี้ผมไม่มีอะไรเล่นแล้วต้องแลกแล้วครับผมต้องแลกแล้วมานี่อีกทีนึงอีกทีนึงกด3ไว้โอ้โหติดกระแพงชิบหาย แต่เมื่อกี้ผมกระโดดขึ้นไปได้นะน่าจะเก็บตัวของซิกได้นะเสียดายจัด อ้าวมังกรตัวแรกครับผมเกิดแล้วนะเป็นมังกรน้ำแข็งด้วยแล้วตัวของไคสามาลึกแบบนี้เก็บได้หรือเปล่าถ้าเก็บไม่ได้เดี๋ยวเราไปเอาตัวของมังกรก็ได้นะโอ้ซูมช่วยก่อนเดี๋ยวตัวของเคนตายนะก็เมื่อกี้ไม่ได้ลาดนะเป็นการซูมช่วยนะถ้าเกิดเราไม่ยิงเนี่ยมีโอกาสที่เอโคจะสวนตัวของเคนได้อยู่นะเคนเรานี่ที่เล่นเดือดๆตอนต้นเกมนี่คือเพียงแค่พยายามจะเอาล่างเท่านั้นนะครับผมเราได้มาเป็นมังกรน้ำแข็งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากนี้ในเคนเป็นร่าง Shadow แล้วนะคงจะเป็นขวัญผวาไม่น้อยนะแล้วตัวของลักล็อกแม่นเกินเนี่ยพอโดนลักล็อกที่นะ combo อื่นมันก็จะตามมานะต้องระวังล็อกของลักให้ดีๆนะก็ตอนนี้ตัวของรีฟยังอยู่นะไม่รู้ว่าฝั่งตรงข้ามไปเอาหรือยังแต่ตอนนี้เราไม่ต้องไปเอาก็ได้นะเพราะเราเป็น carry นะเราเอาเพจป้อมไปก็ได้ครับปั๊มเงินตรงนี้นะเพจป้อมครับผมเราตอนนี้เคนเราไปเล่นทางด้านเลนบนเลยครับผม double kill ไปแล้วนะโอ้โหเดือดเกินนะฆ่าแม้กระทั่งแทงนะครับโอเคเราอาศัยจังหวะตอนที่เขากำลังนัวทางด้านเลนบนอยู่นะเก็บป้อมตรงนี้นะครับผมตอนนี้เรารวยเพจฉ่ำๆเลยนะครับผมถึงแม้ว่าจะยังตีไม่แตกนะครับผมแต่ถ้าเกิด wave ใหม่ wave หนึ่งเนี่ยน่าจะตีแตกอยู่ครับโอเคตอนนี้ก็ยังแบบว่ามีกระแสอยู่ทางด้านเลนบนก็คือเขากำลังเล่นลีฟกันอยู่นะส่วนผมก็ร่อยฟรีครับผมสวยเลยนะ first turret นะครับตัวของเคโคจะตายเดี๋ยวลองซูมดูเผื่อได้ kill ฟรีนะครับผม โบ๊ะตัวโหแต่ไม่ตายนะฮะเหลือกระจึงหนึ่งนะโอเคแล้วโอ้โหแล้วโดนลักล็อกอีกแล้วนี่ครับพอโดนปุ๊บคอมโบต่างก็จะตามมาแล้วตัวของมอนโดเดินมาทุบผมจะแตกผมจะแตกโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวตัวแท้งอะไรวะ damage โคตรแรงเลยครับผมยิงไม่เข้าด้วยนะมีคนเดินเหยียบ trap แต่ว่าระยะไม่ถึงครับมันต่อตัวของมุนโดไปครับผมยิงใครได้ก็ยิงนะจังหวะนี้มี Milio คอย buff ให้อยู่นะครับผมก็ตัวของเคลลี่อาจจะยิงไม่ค่อยแรงมากนะแต่ระยะมันน่าเกลียดจริงๆนะครับผมโอ้โหแล้วตัวของซิกปาระเบิดมาเจ็บมากนะเลือดลดเป็นข้อเลยนี่นะเอาคืนโอ้โหแต่เขาสวนมาทีเดียวผมไม่รู้ผมดูไม่ค่อยคุ้มไงก็ไม่รู้โอ้โหแล้วโดนลักล็อกอีกแล้วสุดระยะโอ้โหแตกเลยยืนแบบนี้ลักล็อกแม่นเกินหรือผมยืนแหลมวะเนี่ย ต้องลดความห้าวตัวเองลงบ้างแล้วเหมือนลักคนนี้ล็อกแม่นเกินครับแล้วตัวของซิกเดินมาแบบนี้โดนเวก้าดักครับผมอู้หูหายไปเลยครับโดน combo นะฮะเราไม่ต้องทำอะไรครับเรายิงอย่างเดียวครับรอตัวของ Milio buff ให้เราเราก็ยิงครับผมโอเคก็หลบลักล็อกให้ได้นะชีวิตก็จะดีขึ้นครับผมป้อมอีกทีนึงโอเคจังหวะนี้ขอตอดคืนหน่อย แล้วเมื่อกี้แบบโดนไปปลายก็ยังโดนล็อกอยู่นะ what the fuck นึกว่าหลบได้แต่ก็หลบไม่ได้นะลักคนนี้นี่น่ากลัวจริงนะเนี่ยโอเคตัวเอ็กโคเดินมาโอเค วางหลุมวันนี้ไว้ต้องดักไว้ครับผมยังไงจีปุ๊บต้องเดินออกมานี้โอ้โหแล้วโดนลักล็อกอีกแล้วไอ้เชี่ยเอ้ยเกินไปไหมเกินไปไหมผมกลัวลักตัวเดียวเลยเกมนี้ผมไม่กลัวใครเลยลักแม่งล็อกแม่นเกินมาผมมังกรดินตัวนี้นะมา standby รอแล้วผม jungle อยู่ไหน jungle อยู่ทางด้านเลนบนนะจังหวะนี้แล้ว jungle ตายโดนใครสาคิวไปอู้แล้วเอ็กโคใจเย็นนะแฟดมาฟาดเลยเหรอผมไปทำอะไรพี่เนี่ยโอเคแต่ตัวของเอ็กโคไม่มี ulti ครับเราเปิดล่อเลยครับผมเราไม่ได้จะเอามังกรนะถ้าเกิดเราเอาโดนเอ็กโคลัดแน่ครับผมแต่ตัวของเอ็กโคจะตายครับตอนนี้เขาน่าจะเล็งที่ตัวของฮันนี่ฟูดครับผมนั่นไงกูว่าแล้วนี่ไงเก็บก่อนเลยเก็บก่อนเลยมานี่มุนโดอย่าเข้าใกล้เรามาต่อไปเลยครับเรามีตัดเลือดอยู่นะโอเคโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่แกเบ่งกล้ามแล้วโอ้ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้ายิงไม่เข้าแต่วีโด buff ให้เราอยู่จังหวะนี้ตัวของซิกกระเด้งจะหลบ ulti ลักยังกระทากระเด้งไปโดน ulti ลักอีกนะนี่ไงมาดิมาดิมาดิ มาดิยิงยิงยิงค่อยๆต่อทีนิดทีนิดโอ้โห double kill ไปครับผมช็อตนี้สวยเลยนะดรมุนโดยืนมอบเลยเพราะหนีไม่รอดแล้วครับผมเมื่อกี้แต่ตัวของลักไม่น่าจะเข้ามาได้นะน่าจะเสียทุกอย่างไปแล้วครับผมมังกรดินตัวนี้ครับตกเป็นของเราอย่างแน่นอนครับผมสวยงามครับแล้วตัวของลักไม่ยอมกลับบ้านด้วยอีก10วิมีซูมนะครับผมโอเคครับป้อมล่างป้อมนี้น่าจะได้อยู่นะเดี๋ยว creep wave นี้เข้ามาน่าจะแตกแน่นอนครับผมแล้วแตกเป็นที่เรียบร้อยครับถอยดีกว่าไหมจังหวะนี้ก็ค่อยๆเล่นครับไม่ประมาทนะตานี้ก็ไม่ได้ขาดขนาดนั้นเนาะโอเคครับมีวอร์ดอยู่นะเดี๋ยวไปต่อซะหน่อยตัวของลัก skill check ด้วยนะแต่ว่าเช็คผิดครับรอบนี้หมั่นไส้โอ้โหแล้วกดดีดไม่โดนอีกแล้วดีดไม่ทะลุกำแพงอีกแล้วโอ้ยถ้าเมื่อกี้ที่ทะลุกำแพงไปยิงต่อได้อีก 2-3 เม็ดนะโอ้โหแล้วตัวของเวก้า ไม่น่ารอดนะโดนขนาดนี้อู้แหลมเปิ้ลโอ้โหใครสาใจเย็นใจเย็นห้าวห้าวเฉยห้าวเฉยอู้แต่ผมเกือบตายเหมือนกันนะฝั่งตรงข้ามนี่เริ่มแรงแล้วนะประมาทไม่ได้แล้วแล้วตัวของเวก้าไปตายก่อนด้วยแล้วช็อตนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าเพื่อนเรานะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เพื่อนเราไปแล้วผมซูมไปก่อนนะยิงใครได้ก็ยิงนะแต่ฝั่งตรงข้ามไม่ตายครับผมโอเคแล้วตัวแท้งเราตายไปแล้วแล้วตัวของ Mordekaiser แล้วตัวของดรมุนโด warp แบบนี้ warp ล่อนะไม่หิวหรอกเราไม่หิวนายหรอกก็ต้องค่อยๆเล่นนะตอนนี้ผมฟรีได้อยู่นะขอแค่เพื่อนเราเข้าดีๆนะแล้วตัวของลักเดินมาฟึบขอแค่หลบล็อกได้พอหลบได้นี่เราใส่สุดเอาไม่ต้องใส่ครับตัวของไคสาวิ่งมาใส่ให้เลยครับแล้วตัวของเอโคเหมือนจะวาง skill 2นะโอเคแล้วผมวาง trap เป๊ะเลยว่ะโอเคครับน่าจะได้ป้อมนี้อยู่นะให้เพื่อนเราโซนดีๆนะโอเค ยังไงยังไง ยิงไปได้ป้อมเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอเคเราดันได้อีกนิดนึงนะแต่ตัวของดรมุนโดดันทางด้านเลนบนอยู่ครับผมแล้วตัวของเคนดันทางด้านเลนล่างขึ้นมาเหมือนกันนะเราต้องค่อยๆเล่นครับผมซูมทิ้งไปนะให้เขาไปวับกลับบ้านเสียเวลาไปครับผมโอเคจังหวะนี้ตรงนี้ยังไงไม่มีใครอยู่ถ้าเกิดโดนลักล็อกขึ้นมานี่น่าจะแย่ครับแล้วเหมือนเคนจะเข้าแล้วโอ้โหแล้วโดนล็อกนะครับผมแต่ว่าตัวของ Milio เสียล้างไปเรียบร้อยตัวของ Mega Inferno Bomb ของซิกปาเข้ามาบุมแค่แบบนี้ตัวของเอโคแฟตอีกแล้วโอเคเข้ามาตีทีนึงแล้วก็ ulti warp กลับไปโอเคดรมุนโดพยายามยืนอยู่แต่ว่ายืนไม่ไหวครับเคนเข้าไปล้วงแนวหลังครับผมได้ตัวของซิกมาหนึ่งครับผมแต่เคนยังไม่ตายครับผมโอเคตัวเอโคไม่มี ulti เราสอยได้นะยิงไปยิงไปโอเคครับผมตอนนี้เราค่อนข้างฟรีนะถึงแม้ fight นี้จะไม่ได้ kill ก็ตามแต่เราทำ damage ได้จากระยะไกลอยู่ครับผมโอเคครับผม minion หมดครับแต่ว่าไม่เป็นปัญหาครับตีแตกไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมโอเคจังหวะนี้เรากลับไปเอาตัวของบารอนนาชอได้อยู่เนี่ยผม warp ขึ้นไปเลยได้นะอู้หลบหลบหลบโอเค มาบารอนกันเถอะทุกคนตัวของซิกกับดรมุนโดตายครับโอเคแล้วมีซอมบี้วอร์ดเดินมาเช็คตรงนี้จึ๊บโอเคลัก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 จังหวะนี้โอเควอร์ดไว้ก่อนเหยียบแถบครับผมโอเคยังไงยังไงเปิดไปมาบารอนอ่ะเปิดไปเดี๋ยว carry โซนเองเดี๋ยว carry โซนเองไม่ต้องกลัวถ้าเกิดลักเดินมาอีกรอบหนึ่งน่าจะตายได้เลยนะโอเคแต่ลักเลือกที่จะถอยไปแล้วครับผมก็เป็นผมกับเคนนะเอาตัวของบารอนนาชอกัน2คนนะแล้วเพื่อนเราเพิ่งมาครับผมแล้วได้บารอนนาชอเป็นที่เรียบร้อยครับผมไงเคยเจอ carry ยืนโซนปะล่ะซูมไปอีกหนึ่งทีครับข้อหาบั่นไส้นะผมจังหวะนี้ยิงใครก็ได้นะผมมี Ruined King นะผมยิงดรมุนโดเข้านะโอ้โหเมตรละ300ครับผมแล้วเคนเราไป burst 1 combo ครับไปลอง damage กับตัวแทงจังหวะนี้ดรมุนโดน่าจะเหวออยู่นะไม่คิดว่าเคนจะเข้าสุดขนาดนั้นนะน่าจะเป็นการตัดเลือดตัวแทงฝั่งตรงข้ามนะทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถเข้ามาเล่น fight ได้เพราะดรมุนโดไม่มีเลือดแน่ผมโอเคครับผมโซดาก้อนน้ำแข็งครับตกมาเป็นของเราเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ object แบบว่าครบเครื่องนะไม่ขาดเลยนะตัวของ TH นะผมจริงๆเอา TH ไปดันบ้านจะดีกว่านะแต่จังหวะนี้เวก้าปล่อยเลเซอร์ไล่แล้วผมเหมือนต้องการปะทะครับผมแล้วตัวเคนเข้าไปแล้วผมแล้วผมโดนโอ้โหโดนลักล็อกอีกแต่ว่าตัว Milio ล้างให้เป็นที่เรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ยิงครับผมยิงใครได้ก็ยิงครับแต่ระยะไม่ถึงครับยิงได้แค่ minion เท่านั้นนะตัวของเวก้าที่ขี่ TH นี่ค่อนข้างสุดมากครับผมเอาไงยังไงยิงครับผมตัวเอโคเอายังไงระยะไกลมากครับโดน3เม็ดเอโคแตกเลยครับผมระยะไกลมาก Milio buff ให้ครับผมจบได้หรือเปล่าเนี่ยคือ minion เข้ามาแบบนี้มีทีเฮกมี buff บารอนครับผมยิงบ้านเลยแล้วกันเนาะยิงไปครับผมยิงครับไม่สนใจครับตัวของรักเดี๋ยวให้เก็บตัวของรักก่อนจบเกมก็ดีนะขอโอ้โหแต่ไม่ทันครับผมจบก่อนนะครับผม GGWP นะสำหรับแมตช์นี้ครับผมต้องชมรักเลยนะตาเนี้ยคือรักล็อกแม่นมากเลยนะโอเคครับผมตอนนี้อีกดาวเดียวก็จะขึ้น Master แล้วนะได้แค่ A นะ84คะแนนนะตานี้แต่ก็เป็นแมตช์ที่ดีครับผมทุกคนเล่นกันดีมากนะโดยเฉพาะเคนะเดือดเกินครับผมแต่ว่า MVP เป็นของเรานะครับผม ก็ทุกคนเล่นดีครับผมนี่ก็เป็นใน rank เลยเนาะนานๆจะมาเล่น rank สักทีนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะกด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับผมก็ส่วน skin ของ Arcane Caitlyn เนี่ยเดี๋ยวมาเล่นให้ดูอาทิตย์หน้านะครับผมไม่ต้องกลัวนะอันนี้มา warm มือก่อนเฉยๆนะใช้ pool party ไปก่อนนะครับผมก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้ไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks จากทาง YouTube หรือลิงก์ donate ที่อยู่ใต้ description นะครับผมมาเป็นค่าขนมหรือมาเปย์ skin ให้ผมรีวิวก็ได้นะครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่รับชมคลิปผมจนจบครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย